เมื่อไหร่จะได้เก้าอี้ใหม่ทีวะ ฮะได้ฟรี
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
โอ้ยเก้าอี้ เมื่อไหร่จะได้เก้าอี้ใหม่ทีวะ ทำยังไงดีอยากได้เก้าอี้ใหม่อ่ะ ฮัลโหลครับพี่ผมอยากได้เก้าอี้ใหม่อ่ะขอแบบ gaming gear ได้ปะแบบ gaming อ่ะสตรีมเมอร์ที่เขาใช้กันอ่ะเอาแต่ราคาถูกๆนะพี่ฮะได้ฟรีขอบคุณครับพี่ฮะโอ้หยอกเล่นราคาเท่าไหร่พี่ราคาเท่าไหร่ ฮะพูดเป็นเล่นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทบ้าแล้วค่าส่งเท่าไหร่พี่ร้อยกว่าบาทเองเฮ้ย เก้าอี้ gaming อะนะบ้าไปแล้วได้งั้นผมจัดเลยโอเคพี่ฮะ จะถึงแล้วเหรอบ้า เร็วขนาดนั้นเลยเหรอได้ได้ครับพี่ได้ครับเดี๋ยวผมไปเอาพี่ฮะอยู่หน้าห้องแล้ว What the fuck เร็วขนาดนั้นเลยโอเคครับพี่ขอบคุณครับผมเดี๋ยวผมโอนให้นะพี่โอเคครับผมขอบคุณครับมันเร็วทันใจจริงๆเว้ย กราบสวัสดีนะครับผมคุณผู้ชมที่อยู่ตอนนี้ดูไม่ผิดตอนนี้ผมท็อป Memory ที พี งอวันนี้มาแบบใหม่ๆน่าดีใจมากเลยก็คือหลังจากที่เปิดคลิปไปนะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีเดี๋ยวลืมวันนี้ผมได้ซื้ออุปกรณ์ gaming gear คือเก้าอี้นะผมหลังจากที่ลงคลิปไอหลังจากที่ลงคลิปอ่ารีวิวคอมไปผมก็ได้จัดเก้าอี้ใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเป็นเก้าอี้ตัวไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปเลย let's go โอเคนะผมก็มาแล้วเมื่อกี้ไปเปลี่ยนกางเกงนะมันร้อนแล้วขออนุญาตเปิดพัดลมนะครับผมเสียงเขานิดนึงนะนิดนึงนิดนึงก็เดี๋ยวมาเปิดดูครั้งแรกพร้อมๆกันเลยผมรู้ว่าคุณผู้ชมก็อยากดูใช่ไหมล่ะผมแนะนำนะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับผมซื้อเองนะครับผมก็รีวิวตามความเป็นจริงรีวิวตามราคาที่ได้มานะครับผมว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมนี่มาแล้วนะก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลยนะผมชิ้นแรกคือตัวหมอนเฮ้ยนุ่มนะ อันนี้คือหมอนรองหัวกับหมอนรองรองอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะตรงหลังนะครับผม เดี๋ยวเราจะรีวิวรีวิวชิ้นแรกให้ดูกันเลยนะครับผมอ๋อเออสวยว่ะงานสำหรับงานนั้นก็ตำหนิมีนิดหน่อยนะพวกได้พวกสายได้เนี่ยครับผมก็นิดหน่อยก็ก็รับได้นะครับผมไม่เป็นไรมาก ราคาขนาดนี้ก็ได้อยู่นะครับผม อ๋อตรงนี้ก็มีนิดนึงพวกขนก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเก็บออกนะครับผมนี่ขนนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราไปดู ชิ้นต่อไปเลย นี่ เฮ้ย อันนี้แข็งแรงมากผมผมคิดไว้นะเว้ยผมเคยมีเก้าอี้ตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ gaming gear นะ และเป็นขารองแบบนี้แต่เป็นพลาสติกหรืออะไรสักอย่างแต่อันนี้เป็น แข็งเลยนะแข็งมากดูทรงแล้วนี่ ดูดิหูย แข็งเลยน่าจะเป็น พี วี ซี หรืออะไรอย่างผมไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นหนึ่ง อ๋ออันนี้ อันนี้เป็น ที่สำหรับปรับ ปรับขึ้นลงนะผม นี่คือผมไม่มีความรู้เลยนะก็เดี๋ยวเรียนรู้ไปพร้อมคุณผู้ชมเลยถ้าใครอยากซื้อหรือว่าอะไรก็ดูคลิปผมได้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมชิ้นต่อไป เออ หนักมาก อ๋ออันนี้เป็น อันน่าจะเป็นเอ่อเบาะนะผมอ่าใช่เป็นเบาะนะครับผมถามว่าหนาไหมก็ถือว่านิดนึงครับผมก็ได้อยู่นะก็ถือว่าได้อยู่นะผมก็งานก็ถือว่าดี แต่ถ้าอันนี้มันเข้าไปนิดนึงผมว่าน่าจะสวยเลยดูเดี๋ยวมันโผล่มาเห็นนะ โผล่มาก็ก็ได้อยู่นะชิ้นต่อไป จะเป็นอ๋อนี่ที่วางแขนนะครับผมเฮ้ยสวยเลยที่วางแขนนี่สวยเลย เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน นี่นะครับผม งานก็สวยนะครับผมสวยเลยแข็งแรงนะผมว่าแข็งแรงนะ สำหรับราคาแค่นี้ เฮ้ยไม้ทีตีหัวคนป้องป้องป้องได้ได้ได้ เริ่มไร้สาระแล้ว เดี๋ยวเรามาดูชิ้นใหญ่เลยนะครับผม โอ้โห นี่เลยครับอย่างกับเบาะรถยนต์นะ ขออนุญาตดึงเลยแล้วกัน นี่ นี่ สวย เฮ้ย นิดนึงแหละตรงเนี้ยเย็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็นิดนึงไม่เป็นไรไม่ซีเรียส เฮ้ยสวยเลยเฮ้ยนี่ประมาณนี้นะนี่ ก็สวยเลยนะครับผมและน้ำหนักไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะนี่คือพวกสปริงพวกที่มันอันนี้นะผม ในกล่องก็ เป็นคู่มือนะผมนี่ เป็นคู่มือนะเดี๋ยวเราจะมา ประกอบกันเลยนะครับผมแต่ก่อนเดี๋ยว อ๋อนี่ลูกเลื่อนน่าจะอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราประกอบกันเลยเดี๋ยวผมจะดูไปตามนี่แหละเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ดูตามๆผมก็ได้ ชิ้นแรกนะผมผมจะประกอบจากฐานก่อนเลยนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูโชว์ก่อนขอดูโชว์ก่อนนี่ โหแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันล้นมานิดนึงอ่ะดูเดี๋ยวมันมันโผล่มาเลยอ่ะ หอมไม่ค่อยดีนะ ผมสั่งจาก Lazada นะผมก็ไปพิมพ์หากันได้นะ ผมก็จำชื่อรุ่นไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเป็นสปอนเซอร์น่าจะจำได้ขึ้นใจเลยนะ What? What the fuck? หยอกหยอกหยอกนะผม อ๋อ อันนี้น่าน่าจะใส่ลงไปเลยนะผม นี่ได้ประมาณนี้นะผมผมไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็ล้อนะครับผม ล้อน่าจะเสียบลงไปเลยนะถ้าจะไม่ผิดนะ ดูจากคนอื่นมาเหมือนกันอืม ผมอาจจะได้ไม่ได้ มุมกล้องดีเท่าไหร่นะผมโอ้นึกว่าเหล็กเฮ้ยเหล็กเหรอไม่เหล็กนะแต่แข็ง แข็งแรงดีนะ ผมนึกว่าเหล็กนะตอนแรกแอบผิดหวังนิดนึง ไม่เป็นไร นี่ เสียบลงไปเลย อืม นี่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับฐานเดี๋ยวเราจะตั้งไว้ปึ๊บ คู่มือก็อยู่ในนี้นะครับผม อ๋อขอให้หมดเลยเฮ้ยถือว่าดีนะให้หมดเลยเขาจะให้มาประมาณนี้ เนี่ยให้น่าจะให้น็อตมาเกินสักตัวสองตัวนะผมอ่ะต่อไปก็เป็นเบาะนั่งนะครับผมเบาะนั่ง ข้างล่างเขาจะมีให้ยึดนะเดี๋ยวเราจะมายึดกันโอ้ นี่นะผม เราจะเอานี่มายึดนะ นี่
Two thousand years later.
โอเคผมก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู นี่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเอาตรงนี้เสียบเข้าเลย โอ้ my god damn อย่างนี้นะครับผม ได้มานี่เลื่อนได้แล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะต่อไม้ไม้ทีเลยนะ ที่เราบอกว่าไม้ทีนะ ก็เป็นอ่าตัว L ตัว L นี่จะยาวหน่อยนะครับผม ถามว่าทำไมแฟนพี่ท็อปถึงไม่มาทำด้วยไม่ไม่ไม่มาถือกล้องให้ถ้าผมติดงานนะผมก็ต่างคนต่างมีงานนะผมก็ทำ YouTube นี่แหละครับแต่ถ้ามีเวลาว่างก็จะมาทำด้วยจะมาแกล้งอีกนะผมก็ขออภัยจริงๆนะผมก็ให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆไม่หายไปไหนแน่นอนคลิปดีๆนะครับอืม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมนี่หน้าตาประมาณนี้ เฮ้ยร้อนมาก นี่เสียบลงตรงนี้ นี่แล้วก็หมุนเข้า นี่ทรงมันก็ยังดูบิดๆเบี้ยวๆอยู่นะเดี๋ยวเราจะมาใส่แขนพวกนี้เลยนี่แขนแรกอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งขวานะ โอเคนะผมงั้นผมขอตัดภาพไปตอนที่มันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วกันผม
A few moments later.
โอเคนะครับผมหลังจากที่บอกว่าจะต่อให้เสร็จนะผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยากดูกันนะสิโอเคเดี๋ยวให้ดูกันเลยแท้ ประมาณนี้นะครับผมก็บอกก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็คือสวยงามเลยนะผมที่ปรับก็สองระดับ นี่บอกก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะนั่งให้คุณผู้ชมดู โอเคเป็นไงตอนนี้ผมก็นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็สบายอาจจะไม่ได้ถ่ายโดยรวมให้ดูนะเพราะว่ามุมกล้องมันได้แค่นี้นะผมเดี๋ยวปรับนอนให้ดู ปรับนอนอย่างนี้ หมอนก็พอดีสรีระผมเลยนะดูดิโคตรเฟี้ยว เวลาเราขึ้นมาก็เออมันจะเด้งขึ้นมาเลยนะดูดิว้ายกดผิด เออนี่พูดถึง นั่งลงนี่ถ้าเราเดินขึ้นนี่สูงสุดประมาณนี้ผมเป็นคนตัวสูงนะผมได้ปรับได้สูงสุดเลย นี่แล้วนั่งสุดก็อันนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Memory ที พี ด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย